มึงอาจจะอยากชิมยำหัวปีบอก
ถ้าเราไม่วิ่งน้ำเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่คืบหน้า ไม่คืบหน้าที่แบบดู
อืม
อืม
คือ ห้างห่วยอะ
เลิศ
เราพยายามทำให้มันได้
อันนี้ยำหัวปี
มันได้ผล
อืม
ตัวเองช้าเลย ต้องรอนะ
วิแค่อยากจุ่ม
ผู้ระหว่างประสิทธิภาพการทำมาละนะ
สิริชมไม่ไว้ดีเหรอจ้า
แต่ผมว่าท่าพระนะมันก็แย่นะท่าพระก็ลำบาก ไม่นั่นเลยนะเพราะว่า
ต้องใส่กระเทียมใส่มะม่วงนะคะ กล้วยค่ะ
อ้อยค่ะ
ประมาณนี้นะคะก็จะ ห่อนะคะ ตักน้ำจิ้มใส่ จากโกหกเลยนี่สูมากไป
มุมมาน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม
กินเปล่า เดี๋ยวแป้งเพิ่มไหมล่ะ ยอมไหมล่ะ
ว่าเผ็ด ยำมักพริก จะได้สวงเราเป็นไข่สองมือ เมื่อถึงต้องพอปีกัน
อืมจะมาเป็น
จ้ะ ยำหัวปี อุ้ยเผ็ด
พี่ พี่ส่งมาให้
ของหวานมามีเตะแล้วว่ะ
ของพี่ส่งเป็นไทย
ยำหัวปีค่ะ ฝนตกบ่ตกนะคะ ตกแล้วมันแดดออกแล้ว
เปิดเบอร์เขาได้
แม่มาแล้ว
พี่ส่งเลย
ป้านยำบักพริกเผ็ดมาก แม่
ไม่ได้
เนี่ย
ต้องหยุดเข้าไป
รายงาน
เชิญแม่นั่งเลยค่ะ
นะของกูนั่งเออมึงนั่งข้างใน
อย่ามาพูด
ฉันชอบยำหัวปีร้านนี้มาก
แรงจังล่ะ
แซ่บ
ตกเข้าเครื่องผมเนี่ย
อืม
ตกมาเครื่อง ได้แล้ว
เวลาซื้อรองเท้าว่าตี
ไม่มันกูก็อยากได้รองเท้าใหม่ด้วยไหมความหมายคือ มันกับว่าสวยเนี่ยสีใส่สีดำ
ใส่กรอบ กูเป็นไปทำอะไรอย่างคน
งานศพโทรมาหากูจำว่าเนี่ยแล้ว
ผมก็ขับรถถึงอ่างทอง มันโทรมาบอก
แล้วอีเปมันไปกับมึงงานคุยกันอย่างทุกครั้งไปเลย
ใส่กรอก อืม แม่ถึงยำหัวปีไหม ดูแลอาหาร
เอามึงไลฟ์สดเหรออีกเหรอ
แล้วส่วนในเพจ ใส่กรอก
มึงแต่งหน้าให้เจนนี่วันนี้มันเนี่ย
นางจ้างข้างแล้ว
ว้าว
อยากกินแหนมจัง เหม็นเหม็น
เนี่ยไม่นะ สั่งสิ
แหนมสด
ปกติฉันว่ามากินผักแพ้วแหมมันขิว
ฟ้าทีเดียว ชุดโปอยู่นะ
ใคร
แต่ว่ามันเห็นยิมดาบมันเห็นซับในไหม
พูดอะไร
มันน่าจะนิดเดียว แต่ต้องแพ้หมดเนาะ
แม่จะใส่เธอมึง
แพ้เครื่องราชอิสริยยศ
ใส่กล่อง บุบีค่ะ แหนมเนืองค่ะแม่
มึงทายไปสิ
เอาให้มึง
อันนี้กินกับอะไร
เนี่ย
อร่อยนะ
แม่ลองกิน
มันเป็นงาใช่ไหม
แม่ลองเทมันเครื่องประดับ กินข้ามไง เธอแผ่เครื่องฉันบอก อันนี้ปอกคอนะนี่ มีหัวมีปอกคอแล้วก็มีข้างล่าง
เลิศตรงคอนเซ็ปต์
ไปเอามาบอก
มึงทำแล้วนี่
ภูมิทำ
เดี๋ยว
เลิศ
ให้มือเดียว
เลิศ เป็นแผงของ ชุดกูเป็นแบบ เป็นซองชุดแรกก็คือใส่ไปข้างในแซ็กใส่สีทองแล้วเราพามาขึ้นเป็นลาดตีนะตกดึกมากก็เป็นพิตตี้มอเตอร์โชว์จ้ะ
เอา
เหมือนอ้ำ ฉันต้องคิดดูว่าเขาจะเปลี่ยนสูตรดีบอเพราะว่าฉัน
กูกลัวตอนดึกๆมามันจะหัว
พอดึกๆมาชุดมันจะเป็นรถ
หัวน่ะกูจะใส่ถ่ายรูปถ่ายแล้วกูจะถอดออกเลย
แม่ชิมยำอันนี้ดูยำหัวปีอร่อยมากฉันชอบ วันนั้นใส่กะปิ
ต้องเข้มๆมาเลย เนี่ยเข้มๆมาก่อน
อ๋อแม่รู้แล้ว
พี่จานสวยจังค่ะ
เลย
อีแก้วลงหมดแล้ว6 โมงเพื่อจะมึงทิปไป เดี๋ยวตัวอย่างอีแก้วเธอมึง
แล้วอีแก้วอันนั้นล่ะ แก้วลอดฟ้าล่ะ <laughs> กูว่างั้นไหนกูกระสุด กูจะหักหัวลาย
ผิวผู้กองเหรอหรือว่าโชว์
ไม่เป็นอีหัวเราะในหนังเลยเนาะ
วากันดา
อันนี้ก็เลิศนะพี่ตาล
ไปโทร
แล้วโชว์เนี่ย
ดีแล้ว
ตาย
ขอบคุณนะคะที่ชอบพี่โมค่ะ
ตายแล้วสว่าง
กองซ้ายแล้ว
คำว่าเกิดแต่เป็นทีมวากันดาเบิร์ทุกคนสีผู้หายวะ
กองกองกองที่กอง
หัวหายค่ะ
บกวันใหญ่ ขอกระเทียมนะกระเทียม
กระเทียม
อืม มันบ่หอมเหมือนเดิม
มันเป็นแต่ที่ปากไปโดนแล้ว
อืม ถ้าดอกกระเทียมสด
ไม่รู้ไม่เคยกิน
ๆฉันว่านางจะไม่แช่ไว้
ไก่
นางต้องแช่ไว้เนาะเย็นๆ ไม่อ้วนหรอกจ้า
ทอดมันอะไร
ยำหมูยอ
อันโจ้ อ๋อเหรอเออ
ทอด หมูทอดเป็นที่เดิม พี่เทไปเอาพี่โมแล้วนะคะ ไปดีแล้วค่ะ
เออ ก็ เนี่ยไอ เดี๋ยวผมเนี่ยผมนั่งดูอยู่กับสุรพลอยู่ไอ้นั่งดูไฟล์อยู่
หม่ำด้วย
เดี๋ยวพี่บอกสุรพลเลยเดี๋ยว
ใส่กรอก
สแกน
เออใส่กรอก
เดี๋ยวขอดูก่อนเนี่ยเปิดไฟล์อยู่เนี่ยโจ้โทรมาพอดีโอเคโอเคครับ
ตอนแรกจะมาห้องร้านอื่น เทไปกับชนีแล้วจ้า แต่อยากกินตำบักหุ่งล่ะ เบื่อปลาแดกร้านเจ้าของเนี่ยมันแสบอยู่เลยล่ะแต่ว่าคันยุกับปลาแดกเข้ามาอยากซื้อร้านอื่นไปซิมมึงสินะ ก็เลยคิดอยากกิน ไส้กรอกอีสาน
กินที่
อร่อย เขามีน้ำอย่างไงตอง
โคกมั้ง
สุดตัวกับเหล็กเท่าไหร่โอ้ยเมื่อลายอยู่เลยค่ะ คือ โอ้ยอิ่มอยู่นะ
ตอนแรกก่อนบอกให้อีโมดตัด
อืม คืออีหม้ออนุใจมันไปตัดไป
ช่วยทดส่งหน่อยทดส่งไม่ข้างหลังก่อน
สุรพล
ผักขาวที่ตรงหลากไงเนาะ
หมวดจิ๋วนี่เขาเป็น
อีหม้อก็เลยเป็นแม่งานเด็กสรุปแล้ว
เขาว่าแต่งหลายติดซุ้มหัน
ผู้กองนะโอเคเรียบร้อยแล้ว
เต็มไปเลย
ก็สแกนเลยโจ้โทรมาบอกโจ้
ที่เดี๋ยวมันก็เต็มทุกงานเนาะเราก็ต้องสู้
ก็ต้องเต็มประมาณ
สามสี่เล่มสามเล่มใช่ไหม
อยากซื้อ
โอเคโอเคสแกนเลยนะสแกน
เดี๋ยว
เป็นชุดผู้ชาย
หัวฉันก็เริ่มนะ
อ๋อชุดที่
หัวที่ฉันใส่
ไปฝึกงานศึกษาศาสตร์อ่ะ
โอเคโอเค
ชุดยังไงวะฉันนึกไม่ออก
สแกนลายเซ็นผมเลยครับ ครับครับสวัสดีครับครับ
ของอีโมใส่แต่หัวก็ใส่ปีกด้านหลังก็สวยแล้วไม่ต้องใส่แผงคอยังโอเคเลย
ไปสแกนอะไร
เพราะมันชัดเจนนะ
ชุดไม่ได้ตัดใหม่ พี่ดาจำชุดราตรีสีทองจะได้ไหม
เอามา
ใส่ข้างในเพราะฉันตัดชุดนี้ให้เธอดู สีทองข้างในไม่ก็เป็นหางบางบางเขาก็ใส่แผง
ไม่
ข้างหลังกันหน่อยจบอ่ะ พอฉันไม่ได้ใส่เลยสีทองมันบอกไม่ได้ใส่ออกงานเลย
แล้วลูกเติ้ลเนี่ย
แล้วมึงจะเอาอีนี่มาบ่
สาวจนไปเห็นงานฮะ
มึงจะเอาอีนี่มาบ่
ฉันกลัวฉันเมาฉันไม่ได้กินเหล้านานมากเลยพี่ตาฉันกลัวฉันเมา
ใช่กูก็ไม่ได้กินเหล้านานมากแต่วันไปป่าตองสนุกสนุกร้านนั้นนะ กูหอดไปตอนร้านนั้นมึงกับอะไรกูก็ไหวแล้ว อยู่กินเบียร์อยู่โรงแรมประมาณ10 กว่าขวดก็เลยพากันมาป่าตองต่อกูเลยจัดซัมเมอร์นอกอีก5
อยากนอนเจ็บ
ขวดไปเนี่ย
เดินเล่นบางลาเหรอ
อืม มันจะมีร้านหนึ่งร้องจากสากลหมดเลย
หรอ
เต็นท์มาสั่นกู
คนเยอะมา
วันที่7อีบอมไปไหนต้อง วันที่7กูมีถ่ายหนังที่พจน์อานนท์ ไปสระบุรีไหม
วันที่
ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องตุ๊ดตู่นะอีกเรื่องใหม่
วันเจออีบอมไปขึ้นเครื่อง มิดแกน เพื่อขอบคุณสปอนเซอร์กรุงเทพ
กูมองก่อน ไอ้จำไปพูดไปเป็นมั่วเนาะเนาะ
มันเท่าไหร่
เจ็ด
7 เดือนไหน
นี่
มึงมีงานติ
ไปถ่ายแล้วไปกลับมันจะไปกลับ
แต่งหน้าอีบอม เที่ยง ไม่เสีย
หายแล้วค่ะตอนแรกเป็นไข่นะคะเนาะตอนนี้ก็หายแล้วปันไดซิมาเกาหลี
กูขึ้นเครื่องเที่ยงก็ต้องประมาณ 10:30
อ๋อไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้หนมเบื้อง
ไป จะไปอยู่นะคะเนาะเพราะท่าน
เอาอีกว่าล่ะ
ในมีมือ
หนมเบื้องที่ไม่ใส่ไข่แต่ของย่านะถ้าใส่ไข่จะนิ่มๆเหมือนกับไข่ไอ้นั่น
อยากให้พี่โมออนสดประมูลชุดพี่นอน
ไม่ใช่เป็นไข่หมูสับไม่ใช่หมูสับ
ชุดนอนอินเตอร์เหม็นเหม็นเขียววาสัน
ก็เหมือนกับไม่มีไข่ยัดไส้อ่ะ
มึงต้องควรเอาชุดนั้นทิ้งได้แล้วนะเพราะสกปรกมาก
ไม่สีฟ้าหรอ
ไม่เคย
ทำไมไม่ซื้อใหม่วะของแค่นี้เอง
เอามาเอาลูกลูกดู
ชุดนอนมันกับนี่พี่ตา
ไม่เคยกินหรอกนะ
เรื่องเขาใจปะวะ
แต่รู้ว่าย่ากินไม่ใส่ไข่
มันใส่แล้วมันสบายตูดนะ รูปที่ฉันส่งให้เธออะ
มึงสุดว่าเสามามึง
ไม่ใช่แป้ง
ฉันก็เลยอยากหัวมันนอนบ่เอาดากเขาสบาย
ก็ดี ถ้าใส่ไข่ก็อีกแบบนึง
เขาสบายรู้สิท่าไหม
นิ่ม
กับชุดนอนนั่น
ไม่ใช่มันบางๆมันใส่สีใส่อะไร
สบายควยไง
เอากินไหม
ตะกี้มันหอมมาใส่กางเกงในคุณ
มวนใส่ผักเลยนะจะได้เปรี้ยวก็โยชิ
อีโม่ยังว่าใส่นอนดอก
อันนี้ไม่กินบ้านกินได้
นี่อย่างส่งได้สิ กูจะชอบใส่ชุดยาวๆนอนคลุม
เนี่ยต้มอยู่แบบนี้ ถ้าเป็นของย่าถ้ากินย่ากินได้ไม่กินถั่วงอก
ไม่ได้เจอเมื่อไหร่หรอ
หมูอะไรเนี่ยแต่ถ้าของย่างมันจะแบบ
แล้วมึงจะเอาอีเติร์นเมาปะล่ะมึง
ไม่ใส่ไข่
มันอีเติร์มันจะถือฉันมอมนะคะ
ไม่
สวัสดีแจ็คค่ะ
ไปกินของหวานให้ทับทิมกรอบ
ไม่รู้ก็มี
ยังมีอยู่
นางไม่มีเลย
มึงขอเมนูนะเบียร์บุญไหมล่ะ
โอ้ย เริ่มเลยติแม่
เราจะไม่น็อกไงคืนนี้ วันนี้วันเกิดเพื่อนนะคะคอนเซปต์อียิปต์ต้องเตรียมชุดกัน
ขนมจีนนะเห็นตะกี้
เดี๋ยวกินน้ำเองโอ้ไม่กินหรอก
ตะกี้มากินรู้แล้วนะเราก็เคยกิน กินเลยใช่ไหม วางขนมนะทับทิมกรอบ
หนูนะค่ะ
เอาเห็นไหมวะ
อร่อยค่ะ
ไม่ใช่อ่ะมันต้องอะไรแบบเป็น
กินป่ะพอละ
หัวงูหัวอะไรแบบ
อีเตือนตื่นขึ้นโต๊ะเมนว่าสัตว์
ไม่กินแล้ว
ถ้าเป็นหัวงูหัวอย่าง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ชุดนอนอุงอุงนะ
ต้องแต่งหน้าแบบใดวะเนี่ย
จะลบคิ้วอ่ะวันเนี้ย
แม่ชิม
จะลบคิ้วออกหมดเลยแล้วก็เขียนใหม่ ว่าของกูนะเพราะกูทำแบบเนี้ยกูไม่อยากกันคิ้ว มันโดนเกิน
เดี๋ยวเรื่องนี้มันมีจีน
คันมีสูตรแบบนี้คือแต่งหญิงเนี่ย
ป้าเคี่ยวอะไร
คนละนะ คนนะ
กูเคี่ยวอะไรกูเมื่อยปากไหมเป็นเมื่อยปากเมื่อยอย่างไร
กินเบียร์ป่ะล่ะกินปากมันไม่
เคี้ยวบ่อยเป็นเมื่อยปากค่ะ
หลังไม่กิน
พี่โมลงคลิปตอนไหนอยากมึงแจ็คอย่ามายุ่ง
เป็นไงแบบนี้
หนูหนูหนูจ๋ามีกะทิที่หนึ่งครับ
มีเอกทักมาหาฉันบอกให้ฉันไปเล่นซีรีส์ แล้วผู้ใดเป็นพระเอกมาเนี่ยบอกเบน
ขนมจีนเนี่ย
กูสิปฏิเสธว่าไม่เป็นกูไม่เล่น
บะหมี่ เอามีกะทิเพิ่มที่หนึ่งครับ
เซ็กูไปเป็นหน้าพระเอกซึ่งเป็นหน้าบอกเบน
เอากูไปสู้ตัวอีกวะรู้
มาแล้วเดแม่เพิ่นมา หนูมีน้ำอะไรไหมจ้าหวานหวาน
แต่งวันนี้เนี่ยอยากแต่งแบบนี้ไปเลย
ไหนแม่ดูสิ
ซีล่าอีโมมึงต้องแต่งตาดำไปเลยนะ
ไม่
วันนี้กูจะแต่งคนให้มึงแต่งให้กูตาดำม่วง
มัน เพราะว่าชุดมึงเต็มมากชุดมึงเต็มมากมึงต้องแต่งแบบ
ตา
เลิศเลย
ฉันจะมีเนี่ยติดบางอย่างยังไปติดดอกตอนนี้ จะเป็นอียิปต์เลยจ้าแล้วมันก็กีตายกูเป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วต้อง
อยากแต่งแบบชัดๆไปเลยแหมความหมาย
เดี๋ยวรู้ก็เห็นว่าเขากินกะทิอยู่
กูเซฟ
อ้วนปรึกษาบ่ไผ่
แต่ว่า ผมกูจะเป็นแบบ ผมสั้นแล้วผมตรงเลยเฉย สือว่าเห็ดร่อนเพราะว่า
หนูพี่อยากกินอะไรหวานๆจังเลย
ยานมัน ไม่รู้
ได้ค่ะแม่
แม่ชิมหรือยังนี่
เต็มแล้วเต็มแล้วอร่อย ชอบ
เดี๋ยวไปเห็นยุ่งยานจะน้อยย่ำหัวตี ตำปีกล้วยนี่สิแม่
กินแล้ว กินเผ็ดนะลูก
นี่เนาะ
ตำปีกล้วยกุ้งสดเนาะร้านข่อย ว้าวนั่นว้าวนี่
6 โมงกูจะแต่งหน้าแล้ว
ทานยำปีกล้วยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้เห็นเป็นกาแล็กซี่
ถ้าจะไปซื้อวิกบ๊อบเอาวิกตรงง่ายทำเนี่ยมันตัดตรงมาเลย
อืมอยู่ห้องก็มีไม่ใช่เหรอ
เออว่าจะไม่ซื้อต้องมันเป็นตรงแหวกกลางแหม
มันไม่เต็มหัวไม่ใช่เหรอ
มันเป็นครึ่งหัวเอ้ยเป็นเต็มหัว
นั่นวินไม่หรอ
มาถึงนี้แต่มันจะแหวกกลางก็ได้นะเพราะว่าเรามีหัวปิดอยู่แล้วแหม หรือว่าเคยกดดราม่า เราจะไปซื้อใหม่เท่านั้น
ทรงอีเดียวเชียงใหม่นะ
เนาะงาม
อืมทรง
หนูมีน้ำหวานไหม
บีบมะนาว
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
พี่ขอกระเจี๊ยบ3 แก้วจ้ะ
ของหวานมีอะไรมั่งลูก
ของหวาน ของหวานหมดนะคะมีแต่กระเจี๊ยบ ทานอะไรคะ
เอาขาย
อ่านแล้วก็เนี่ยสวัสดีค่ะ
ไอ้ ดู
เห็นอยู่สงกรานต์อยู่สวยๆขอบคุณค่ะ
ตอนเห็นมันแต่งเป็นอีอันนี้ไป
แล้ว
เลือดเนาะ เราจะดูดน้ำกระเจี๊ยบให้ดูแล้วก็จะไปนะคะ
เรียงนี่ไก่ย่าง
แต่อันนี้จะเป็นแหนมเนืองนะคะ
อันนี้ผัก คุกต้องคุก
กระเทียม
มันสวย
กระเจี๊ยบ
ผมมองไม่คุกนะ
เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ
กินนะ
แม่เสิร์ฟน้ำแข็งค่ะ
หืม ไปจ้ะ
ผู้ใด นายบอกว่าไม่ไป
โม
ได้เลยเหรอ ต้องผักสิต้องผัก
กูเจียบโซดา
เจอ
เหมือนกับเนี่ยเหมือนกับไอ้ นี่แตก
น้ำกระเจี๊ยบค่ะ เชียร์ กระเจี๊ยบหวาน แม่ทำกระเจี๊ยบหวานมาก หวานมากเติมน้ำเลยจ้ะ ไม่โมไม่กินหวานนะคะ
ดัดจริต
แค่นี้ก่อนนะคะ
ดัดจริตขะขา
จุดแรกคาคาจะเนาะ
มันก็แดะขะขา
หมูขอมะนาวสักสองที่มะนาว
อร่อยนะคะ
ข้าวเกรี๊ยวอร่อยจัง
นี่ฉันกำลังคิดว่าฉันจะเป็นเมนูไหม ยำหัวปีกุ้งสดเนาะตำหัวปีกุ้งสดต้องใส่กะปิพร้อม
จะเอาเวลาก็เอามันท่านก่อน
กะปิเป็นน้ำเคี่ยวไว้แล้วนะ
วันนี้ไม่ทันเลยสาขาหนึ่งฉันต้องออกไปช่วยวันนี้ไม่ทันพี่แต่คนแน่นมากวันนี้วันศุกร์แล้วเธอคิดดูพรุ่งนี้ร้านฉันวันพรุ่งเนี้ยวันเสาร์ คนสิแบนซ้ำใด
เอามันก็คือ
แต่พวกในมอเขาเสิร์ฟไวไงแต่ว่าร้านฉันก็เริ่มไวเพราะว่ามีคนมาช่วยเราเด็ไวแห้งลูกค้าก็ได้กินไวเขาก็ไปไวเขา
สาขาสองอ่ะ
ครูเปรมไป อ่างทองค่ะน้องเต้นไปทำงานนะคะ ก็วันนี้ก็ขอดำราไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเทพไม่ชอบพี่โมแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้คือนางนกต่อนะคะที่ทำให้ฉันล้มเหลวค่ะ
เนี่ยแป้งนะ
เปล่านะคะไม่
อันนี้พี่ต้องนะคะ วันนี้ทานกันสามสาวนะคะ สำหรับวันนี้โมขอลาไปก่อนกับความอกหักค่ะ